อึ้งอุ๋งอิ๋งในวัยเพียง 16 ปี สุดแกร่งสร้างบ้านได้หลังละเกือบ 3 ล้าน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวคนเก่งของบอสโจกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งกันค่ะ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็ทำให้เป็นที่รู้จักกันอย่างมากขึ้นนะคะ พ่อยกแม่ยกก็มากขึ้น มีแฟนคลับมากขึ้นอย่างล้นหลามเลยค่ะ ไม่ว่าน้องจะไปทำการแสดงที่ไหนนะคะ ก็จะมีแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ FC คอยไปให้กำลังใจค่ะ อีกทั้งยังมีคนให้กำลังใจผ่านสื่อโซเชียลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดนะคะ ทางเพจ Facebook หรือว่าทางกลุ่มที่เป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งหลังจากที่น้องเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะคะ แต่ก็มีแฟนคลับอีกหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ ที่เป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง ก่อนที่น้องอิ๋งจะเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งหลายท่านนะคะ ก็รู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนิสัยเป็นอย่างไรนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่กตัญญูกตเวทีมากๆ เป็นเด็กที่นิสัยดีตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่ว่าใครนะคะที่เคยคลุกคลีหรือว่าเคยรู้จักกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กดีมากๆ กตัญญูเป็นเด็กที่มีน้ำใจมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พ่อไก่นะคะ ซึ่งพ่อไก่ก็เคยร้องเพลงกับน้องอุ๋งอิ๋งในตลาดนัดนะคะ เพื่อหาเลี้ยงชีพตนเองค่ะ ส่วนน้องอิงนะคะ นอกจากหาเลี้ยงชีพตนเองแล้ว ก็ยังหาเลี้ยงครอบครัวด้วยค่ะ ในบางวันนะคะ น้องอิงเผยว่าก็ไม่ได้ตังเลยสักบาทนะคะ ก็ต้องกลับบ้านไปทั้งตัวเปล่าแบบนั้น จนมาถึงวันนี้นะคะ วันที่โชคชะตาฟ้าลิขิตให้มาพบเจอกับบอสโจยมนินทร์ผู้ให้ชีวิตใหม่กับน้องอิง ผู้มอบโอกาสทั้งด้านงานนะคะ ด้านการเงิน ไม่ว่าจะด้านอะไรก็แล้วแต่มอบความอบอุ่นการ support ดีๆให้น้องอิงมาตลอดค่ะ จนมาถึงวันนี้นะคะ น้องอุ๋งอิงกลายเป็นดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของประเทศไทยค่ะ จากเด็กคนนึงนะคะที่คอยหาร้องเพลง ตามตลาดตามงานหมอลำเล็กๆน้อยๆนะคะ ได้วันละไม่กี่ร้อยบาทนะคะ วันนี้น้องอิงสามารถทำรายได้เป็นแสนค่ะในงานแต่ละงาน ซึ่งน้องอิงนะคะ ก็ทำรายได้มากถึงขนาดว่า ตอนนี้น้องอิงกำลังสร้างบ้านราคา 2.8 ล้านบาทนะคะ ก็เกือบเกือบ 3 ล้านเลยค่ะ เรียกได้ว่าความสามารถมากล้นจริงๆ น้องอิงมากับพรสวรรค์ และก็โชคชะตาฟ้าลิขิตให้มาพบเจอกับบอสโจ เป็นพ่อลูกคู่บุญจริง ๆ เลยนะคะ จากแต่ก่อนนะคะก็มีคนรู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วนะคะ แต่พอมีน้องอิงเข้ามาก็ทำให้วงสาวน้อยเป็นที่นิยมมากขึ้น เรียกได้ว่าน้องอิงเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากเลยค่ะสำหรับบอสโจ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนคอยติดตามและ support น้องด้วยนะคะ รอดูตอนบ้านน้องเสร็จนะคะ แอดคิดว่าน้องอิงต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ